สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 8 มีนาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเช้าวันอังคาร ซึ่งตามปกติก็จะมีการประชุมครม.ในทุกวันอังคารอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องมาให้ลุ้นกันหลายเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงการคนละครึ่งว่าจะมีการเพิ่มวงเงินให้ไหม เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2.7 ล้านคนที่ถูกตัดสิทธิ์โดยอัตโนมัติ นั่นก็คือคนเก่าที่อยู่ในเฟส 3 ซึ่งจะต้องทำการกดยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแล้วก็จะต้องมีการเปิดใช้วงเงินครั้งแรกภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ก่อน 5 ทุ่มนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่มคนละครึ่งเฟส 3 ยังไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ หรือว่ายืนยันสิทธิ์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดใช้วงเงินครั้งแรกตรงนี้จะถูกตัดสิทธิ์อัตโนมัตินั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีอยู่ถึง 2.7 ล้านคนด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นวงเงินตรงนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็เลยเตรียมที่จะนำมาพิจารณาว่าตกลงแล้วเงินที่เหลืออยู่ตรงนี้เนี่ยจะนำมาแจกจ่ายให้กับคนที่ยังใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 อยู่ หรือว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ แต่ว่าเนื่องจากที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ 1 ล้านสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างใช้เวลาหลายวันไม่เหมือนตอนเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 ที่เปิดปุ๊บก็คือหมดปั๊บเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาหลายวันกว่าจะหมด 1 ล้านสิทธิ์ก็เลยทางกระทรวงการคลังก็คาดว่าอาจจะถึงจุดอิ่มตัวของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 แล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะก็มาลุ้นกันว่าวงเงินที่เหลือจำนวนนี้ก็คือ 2.7 ล้านสิทธิ์ตรงนี้น่าจะมีการเติมกลับเข้ามาให้กับโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่ตอนนี้ยังได้วงเงินอยู่ 1,200 บาทตลอดโครงการ ซึ่งเราจะต้องใช้ 1,200 บาทนี้เนี่ยจนถึง 30 เมษายนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็หมดไปแล้วก็มีนะคะ หลายๆคนก็เริ่มใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรามารอลุ้นกันวันนี้ว่าจะมีการนำเข้าที่ประชุมครม.เกี่ยวกับเรื่องของการอนุมัติเพิ่มวงเงินโครงการคนละครึ่งเฟส 4 หรือเปล่านะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับเงินเยียวยาสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างนะคะ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงนี้เนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี น้ำมันก็แพง ค่าครองชีพสูง ข้าวของทุกอย่างแพงหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ส่วนข่าวต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่ม ประกันตนประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ อันนี้ทางประกันสังคมได้แจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินเยียวยารอบต่อไปก็คือวันที่ 9 มีนาคมแน่นอน เพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองแล้วขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกรอบเลยจะต้องมีคนที่อ้าวยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เลย ทั้งๆที่ตัวเองได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วก็สอบถามมาว่าถ้าผูกทีหลังจะเป็นยังไงไหม ซึ่งตรงนี้ได้รับเงินแน่นอนเพียงแต่ว่าก็จะล่าช้าออกไปนะคะ แทนที่จะได้ตามกำหนดวันเลย ตรงนี้ก็ต้องล่าช้าเสียเวลา เพราะฉะนั้นตรงนี้ เตรียมผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนสำหรับเงินที่จะมีการโอนเข้าให้จากประกันสังคมในช่วงนี้ไม่ได้มีเฉพาะ กลุ่มกลางคืนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยสำหรับ กลุ่มทบทวนสิทธิ์ กลุ่มตกหล่นที่ยังเหลืออยู่นะคะ ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วก็คือกลุ่มผู้ประกันตนที่ประกอบอาชีพอิสระนะคะ กลุ่มนี้ทางประกันสังคมก็จะมีการทยอยโอนเงินเข้าให้เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าทั้งกลุ่มกลางคืนแล้วก็กลุ่มอาชีพอิสระตรงนี้เนี่ยจะมีการโอนวันสุดท้าย 5,000 บาท หรือว่าคนที่อยู่ใน 13 จังหวัดจะได้รับ 10,000 บาท ตรงนี้เนี่ยจะโอนวันสุดท้ายก็คือ 31 มีนาคม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็ลองเข้าทยอยเช็คสิทธิ์ของเราในเว็บไซต์ของประกันสังคมว่าเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวไหม ถ้าเกิดว่าใครเป็นสีเขียวแล้วต้องรีบผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้นะคะ หรือว่าใครที่เขียวนานแล้วแต่เอ๊ะทำไมยังไม่ได้เงินสักทีตรงนี้นะคะ จะต้องไปขอ statement จากทางธนาคารที่เราผูกพร้อมเพย์ไว้ แล้วก็นำ statement อันนี้นะคะ ไปแจ้งให้กับทางประกันสังคมเพื่อเขาจะได้ตรวจสอบดู แล้วก็จะได้มีการโอนเงินซ้ำกลับมาให้เรานั่นเองนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาแจ้งแต่เพียงเท่านี้ เนื่องจากว่าในช่วงนี้ข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาหรือข่าวสารเรื่องต่างๆยังไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรมากมายนะคะ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ที่นำมาแจ้ง แต่ใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนคอมเมนต์สอบถามไว้ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ